พระนี่มันบ่ให้เลย
อยากลงเหรอ
พอขับเลยหาวงอยู่ในหัน น้ำมันออก
ไปนี่กัน
ต้องหาเจ้าของแห่งจนแล้วก็กี่ตกอ่ะ
ครับ
บอกใครด้วยแม่
ขนาดจะตาย ขนาดจะตายห้องกระโจกดีว่า
อันนี้ 10 บาทนะครับ อยากได้ทองแม่
เบื้องหน้าเจ้าของแห่ง ที่ตกแห่ง
ครับ
โอ้ผมมีที่คุณแม่ดอกไม้ไม่งามจะบอกผมเป็นคนงามเลย
ฮะ
โอ้มีปีใหม่ของเพิ่นเลย
มิติใหม่เสียงอีสาน
ครับ
หมอลำเก้ารับตลอดการเสียงอีสานแม่นกน้อย
ว่าแถม แถมมาครับ 10 บาทแถม
ครับ
ครับสวัสดีครับ จับมือครับครับจับมือครับจับไม้จับมือขอให้โชคดีโชคดี โชคดีมีรางวัล
ครับ
กราบมาถ่ายรูปถ่ายใกล้ๆกันเลยลูก
ล้วงเลยครับล้วงเลยครับ
ถ่ายใกล้ๆกันเลยถ่ายร่วมกันกันเลยครับ
มีแต่ก่อไก่แม่
ผม
ครับเชิญเลยครับพี่น้องแวะเข้ามา
อะไรเนี่ย หมอกิ
เอามาแล้วโอ้มีแต่
ฮะ
หมอนครับ
น้ำ
เอามีหมอน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กอไก่นี่คืออะไรครับ
เอาตอนนี้เป็นสาลีก็มาเอิญนะครับผมครับ
ขนมครับ
มาพี่น้องผมจะเฝ้านั่งเงยอยู่อย่าห้าง เพิ่นบ่ให้เล่นหรอกบ่ห้ามเล่นบ่ห้ามได้
ไก่ครับ
ครับ
เจ้าภาพบ่ห้ามอนุญาตให้เล่น
ไก่
3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่มครึ่งเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
ครับ
หัวขมานจะก่อไก่พูด
3 ทุ่มครึ่งจะเล่นเพิ่นว่า
เที่ยว
พี่น้องเข้ารวมทั้งอุ่นกันก็
ครับ
ทำบุญกันเล่นได้หลายรูปแบบครับแต่จะมีกระดองเข้า
ครับ
ลงไหนี่ก็10 บาทก็คือการทำบุญ
ครับ
กันนะครับ
ทำบุญจะรู้รางวัลไปอีก
รู้รางวัลเลยครับ
ไปล่วงไหม
ครับ
รางวัลทองคำหาว
บอกน้องม่วนใส่คือเก่าแล้วกันล่วงไว้นะ
ครับ
ยับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามาทั้งพี่เด้อ ไหนล่ะพี่น้องได้บอกดังไป ถ้าได้บอกนั่งแล้วก็มาพี่สกัน แค่ไปกินขนมปังเด้อพี่สาลีมาขายขนมปัง
อยู่บางไหน
เนี่ยตั้งแต่รถปัง
เอาพ่อคือว่ามาซิมกันสนะ
ขนมปังโกเบกโกเบกอีกคุ้มเต็มคำ
โอ้ เพื่อว่ามาซิมเนี่ยแซ่บมันเลย
นี่ของแจกของแถมมากมายกายกองขนมปัง
ครับ
ขนมปังพ่อใหญ่ชาลี
ครับผม
ครับผมเอาเชิญครับเชิญครับ
10อันนี้ครับ ขอบคุณครับ
เอาเชิญครับเชิญพี่น้องเชิญ
โอ้ยดู
เชิญครับ
เลยครับ
ยังไงลูกเขากับมาเพิ่นดีแล้ว
แวะเข้ามา
ใช่
ลูกพระเอกยังเด็กเขาจะลอยกับรับหน้า
เอา
ครับ
เลิกไรแล้วอารมณ์เสีย
แล้วก็มาก่อนครับสวัสดีครับ จับมือจับเข้าเลย ก็คอยมันเลยครับประโยชน์เลยก็ไปอย่าง
เอาไปแจกเด็ก จะสิเลิกไล่เราบ่ไหวอารมณ์เสีย
ตกกันเลยนะครับเด้อ
ได้แต่ขนม ได้แต่ขนม
เอา นายเดี๋ยวนะครับหมดแฟนคลับวอตาลีนะครับพี่น้อง ครับผม
ถามข้าวถามข้าวได้
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ถามเลยปั๊บ ห้ามถามอย่างเดียว
ไห่พาโชคไห่พาโชค
ห้ามถามเอาอีก
ไห่พาโชคนะครับ
แต่ว่าข่อยทุกมือนี่คือเดี๋ยวข่อยเจ้าของบ่รอด ยากหลาย
เอาเราจะไม่ได้ผ้าไหมเลยเหรอ
ถ้า
ฮะ
ลูกทุ่งที่ติดไว้เนี่ยมีแล้วใครจะได้ให้หรอวะที่มียังไงไปเลยก็ว่าเนาะ
มียังเป็นจะเอา
ไปเดินไปฝั่งโน้นไหม
โอ้ตั้งคนนี้
เดินไปฝั่งโน้นบ่
พูดแล้วพูดแล้ว
10 นาทียังไงเด็กยังขายของอยู่ไหมศิลปินไหม
ไอ้
มันมีแค่
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้นั่งอยู่หน้าห้างเด้อ บ้านตกไหตกไหน้ำกัน
ตาต้า
ตกไห10 บาท
กสิบอนั่นบอกกสิบอได้
มีรางวัล
ศิลปินไม่ได้มาขายดอกไม้บอก
รางวัลเต็มรางวัลหลายอยู่ออกต้นมือ
ครับ
2 ทุ่ม
ถามว่าจะออกต้นละมือนี่
เดี๋ยวจะว่า
ฮอด3 ทุ่มครึ่ง
กิจกรรมให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
แห่งบอลเล่น นี่จะเดินพี่น้องเขาจะเฝ้าดังปูสาดจอกไว้สักก้อน
ครับ
มาทำบุญกับทักวันทักวัน ทำรอยก็ได้ทำหลายก็ได้ครับก็ไม่อยาก
เป็นคือหมานแท้
เราใจใจใจพี่น้องเด้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปทำบุญ นะครับมันกำหนดราคาไม่ได้บังคับ
ครับผมเจ้า10 บาทเท่านั้นเอง
10 บาท 10 บาท
10 บาทเท่านั้นเองครับผม
10 บาท 10 บาท
สวัสดีทุกท่านครับอันนี้บรรยากาศ ภายในงานนะครับวัดปทุมวาส
มือ พนักงานระหว่าง
พรุ่งนี้บอยสิริชัยครับ
หมานแต่กับพี่น้องเอ้ยได้หมอนไว้หนึ่ง
สมนาคุณดีๆ นะครับ
ครับ
สินค้าเรามีวางจำหน่ายในมินิมาร์ทชั้นนำทั่วประเทศนะครับแต่บ่ได้ราคานี้นะครับราคานี้
พี่น้องงานฟรี
มีส่วนลดเฉพาะหน้างานเสียงอีสานเท่านั้น สินค้าผลิตมาวันนี้ทุกชิ้นทุกรสชาติพี่น้อง ผลิตมามือนี้ทุกชิ้นทุกรสชาติพร้อมของแถมของสมนาคุณ เริ่มต้นที่8 บาทกันเลยขนมปังไส้เผือกถั่วแดงถั่วดำสังขยา นะครับเค้กกล้วยหอม ครีมสลัดพริกเผาเนยสด หรือจะเป็นหมูยองน้ำสลัดไก่ยอง
เพิ่นขายดอกไม้เยอะใส่
ครับผมก็เขียนชื่อคนนั้นแล้ว
แล้วแม่จะใส่สัก แม่จะใส่
เครื่องเดียวผมเคยมาแล้ว
อัน แม่ลูกน้อยแล้วค่ะดีดีเนาะมาปีใดแล้วก็มาไปหาเขาค่ะค่ะแล้วว่าได้60เท่าไรก่อน67 ปีวันสันวาค่ะโอ้ สะออนผิวฟันเราก็คือเก่าอยู่ค่ะ
อันนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศการทำบุญ
79 79ดีเว้ยก็ยัง อยากนุ่มอยู่ได้ล่ะ อยากอายว่า
มหาเจดีย์
อายุหลายๆแบบ ว่าอยากเฒ่าอยากอายมูเพิ่น
วัดเพิ่น
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาทั้งนี้เลยค่ะ
ครับ
เขาจะมาขาย
วันนี้ทีมงานเสียงอีสานครับการแสดงอยู่ที่วัดปทุมวาส
พระบาทจำลอง
พัดลมอีกแล้วเปิดยักนอนเปิดพัดลมจะเปิดแต่ขาเด้อ
กินน้ำลำไย
ต้องเปิดตั้งทาง
กินน้ำลำไย
ปฏิบัติธรรมไม่ได้นี่พัดลมเจ้าขึ้นเหม็นเดิมอยู่
อันนี้บรรยากาศนะครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานหลายๆด้วยครับเด้อ
ไปเปลี่ยนร้านค้าของคุณแล้ว
ครับ
อยู่ขึ้นไปเปลี่ยนพัดลมเจ้าเบ็ดก็บ่เอาดอกก็ได้
โอ้ยบัดนี้ตัวไปเอกหมอลำเด้ผู้นั้นก็เบียดซ้ายผู้นี้ก็เบียดขวาที่ไหน
เสียบลูกเสียบไฟเขาเสียบ
อาจารย์น้อย
พัดเสียบพัดแท่ง
ผู้นั้นก็เป็นสิเบียดทั้งนี้ผู้นี้ก็เบียดทั้งนั้นที่ไหน หน้าซีดปึ๊บลูกพญาสลี
เบิ่งแล้วมันก็บ่รอท่อข่อยดอกว่า
เอาน้ำลำไยครับ
ไอ้เจ้าก็ไปใกล้ๆได้พี่น้องเด้อ ครับการทำบุญเมื่อนี้ครับการทำบุญ
เอาสองแก้วนะ
จกไหล้วงไห
เอาไหมเอาสองแก้วนะ
โชคดีมีรางวัลนะครับ
แก้วใหญ่แก้วจักบาทครับแม่
25 บาทจ้า
อันนี้
นี่เปลี่ยนวิธีก่อน
เปลี่ยนครับ
ให้ผู้สาวบอสให้ผู้สาวคุยกับพ่อไหม
เออ
จะยังคือคนถอดเลยไม่นอกก็ขึงขังเลยไม่นอกโอ้ยเห็นว่ากระได
เออเมื่อกี้เราคนเฒ่าย่างกระยอกตัว
ย่างหยอกหยอกกันที
เขาเอิ้นย่างเวียดย่างงานย่างเด้อเด้อ
มาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวพัดลมเบิดจักบาทนะครับ พัดลมตัวใหญ่ปั่น
เราจะสู้อีกไหม
เบิด10 บาทพัดลมตัวละ10 บาท
เดี๋ยวไปสู้อีกสักรอบหนึ่ง
ตู้เย็นกระลังละ10 บาท
200พี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่ละ200
หม้อหุงข้าวครับ
มีแต่
หน่วยละ10 บาท
จำลองค่ะ
ใส่ปากก็10 บาท
นมัสการเด้อ
ผ้าผงผ้าบี้ก็10 บาท
ค่ะ
มาพี่น้องมา
แล้วไปจำวัด
ลังเข้ามาลังเข้ามาทำบุญทำกันตะวันจะไปนั่งฟังหมอลำ
จัด
หมอลำบ่ทันเห็นหรอก
วันนี้
กำลังจิตทดสอบร้องเสียง กำลังเคาะหมองเบ๊บเบ๊บปั๊บปั๊บ
ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดของเขาเนี่ยนะครับราคา125 บาท
เอาเชิญครับเชิญครับ10 บาท10 บาท จกไหจกไหมาไปเฮ้ยไปจกไหกันนะไปใช่หรอ
คุณพ่อชาลีจะลงไป
จกไห
จะลงไปลุ้นรับรางวัลจะลงไปจกไห ซอยทำบุญกับทั้งวัด นะคะในระหว่างที่รอชมการแสดงจากเสียงอีสาน ค่ะทุกท่านยังมีเวลานะคะเชิญชวนค่ะนะคะเรียนเชิญนะคะที่ร้านไหสวรรค์พาโชคค่ะ
ไปซื้อเอาดีกว่า
เท่านั้นบัตรละ10 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งในขณะนี้ทางพระเอกนางเอกเสียงอีสานมาช่วยนะคะประจำไห พี่น้องที่ รอชมการแสดงก็ช่วงนี้ยังไม่ต้องมาเบียดมาลุ้นมา เข้าคิวนะคะยังไง ในระหว่างที่รอ
ถ้ารอบนี้ตุยก็
เสียงอีสานค่ะแวะมาร้านไหสวรรค์
เอาไปไว้ให้หน่อยเนี่ย
บัตรละ10 บาทเท่านั้นนะคะ10 บาทเท่านั้นลุ้นรับรางวัลใหญ่ๆมากมายนะคะ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาพัดลมออก
สามรอบแล้วครับ แถมบ่แถมได้ติ
ยัง
บ่มีโปรโมชั่นเลยค่ะ
โอ้ย ยามใดสิได้แถมครับ เดี๋ยวผมสิได้มาแม่
ตัวค่ะ ในขณะนี้นอกจากทีมงาน
รอคณะกรรมการบนเวทีประกาศนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮงๆ อ้าว อีก 50
อีก 50 ครับ
ท่าน สท.จักรินทร์ วีรกิจ ท่าน สท.
จังใดจังค่อยมีแต่กอไก่เนาะ
ท่าน สท.สุรเชษฐ์ แว่นทิพย์
ไปใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ของเทศบาลก็มาช่วย
ดวง ดวงเรา
ช่วยงานที่
ฮะ
สวรรค์พาโชคค่ะ ในระหว่างที่พี่น้องรอนะคะ รอชมการแสดงจากเสียงอีสาน ปีนี้
เดี๋ยวเราจะล้วง เดี๋ยวเราจะล้วง
รูปแบบมิติใหม่
15 ใบ 15 ใบ
ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน เดี๋ยว 3 ทุ่ม
เอาไปล้วงมาให้แต่ 15 ใบ
แน่นอน
15 ไป ถ้าไม่ได้ผ้าไหม ไม่ได้ทอง แล้วก็ไม่ได้พัดลม ไม่เอามานะ
กลับบ้าน
กลับบ้านนะ 15 ใบ ต้องเอารางวัลใหญ่ๆ มาเนี่ย
ไม่
บังคับครับ
ต้องได้ผ้าไหม พัดลม ทอง
พี่น้องที่ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองเรียบร้อยแล้ว
ต้องมีขู่ ต้องมีขู่
บอสขู่เราไม่ไหว
10 บาทเท่านั้นค่ะ แหวนทองคำอยู่ในไหแล้วห้าวงค่ะ
ครับผม
หนุ่มหล่อๆ พระเอกเสียงอีสานมาประจำเป็น
ให้ยาวิไป ให้ยาวิไปล้วงให้แล้ว
เท้าไห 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 เอาพอตอนนี้เจ้าตัวนะครับผม พอตอนนี้ก็เจ้าตัวนั่นเลย เอาไปล้วง
มาลุ้นช่วยกันทีนี้
พ่อดูพี่สาวด้วย จะเอาลูกสาวด้วยจะไปไอ้ลูกไฟไปไหนด้วย
บ่แม่นว่ามีแต่กอไก่เด้
ข้าวไปแล้ว
โจทย์ยากเนาะ ไฟฟ้าออกแล้วนะคะ รางวัลใหญ่ๆ
อ้าว นี่ก็ออกอีกแล้ว
ให้นะครับ นี่ยัง
อ้าว ครับผม ขอบคุณมาก เอามาผมขอจะพวกในคน ผมเวลาแบบขอจะพวก เอาอย่างนี้ เอาพวกนี้เลยนะ ผมเอาไปให้ผมเอา
ถ้าเกิดว่า
ขอบคุณครับ
ครับ มันดีเห็นตัวเลขพอดี ระบุไว้เลยว่าเป็น
ปากให้กิน ปากให้กิน ขอบคุณครับ
10 บาทเท่านั้น
ครับ
อันล้วงจังได๋ได้แต่กอไก่ไหมครับแม่
แม่น พระเอกของเรามาอีกแล้ว น้องๆ ที่ขายบัตร
ก็ได้แต่กอไก่
กวักเอา กวักเอา
ลงไปหาวง
ได้ขนมไปสามถุงแล้วนี่
เชิญ เชิญ เชิญ
คณะกรรมการดูน้องให้น้องเขาไปขายบัตรช่วยก็ได้ครับ ขายบัตรข้างนอกอ่ะ
450 ไปที่มือ 450
ครับผม
ถ่ายรูปกับพระเอกนางเอกหมอลำถ่ายได้นะคะ
ฝากนี้นะลูก จุดไว้นี่ นี่
ประจำได้เลย ที่ไหนเลยค่ะ
อันแรก คอควาย
น้องสอทอ
คอควาย
นะ
เอาคอควายอีกเหรอ
เอาไปจบเลยจ้านี่ เดี๋ยวเอาไปขัวได้ไหม
อ้าว ย่างนี่แม่
ขัวควายได้ไหม
เป็นหนูแล้วหนูจกแค่สองอันเด้อ อันนั้นตาใช่กับปากกับอัน
เอาบ่มีตัวเลขเลยแม่
ครับ เอาไปแล้วครับผม อ้าว ดูแลหน่อย จัดสถานที่ แล้วก็
ล่วงไปครับ
สุพจน์ สุพจน์
ของไอ้บาเด้อ หนูจกสองอันหนึ่ง
จัดไปครับ เรื่อยไปเลย
บ่มี
ได้ใช้ขนมเก่ง
ได้แต่ขนม
ครับผม เสียงอีสาน
ไป
ถ่ายรูปได้ เซลฟี่ได้
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงคณะกรรมการนะครับ แนะนำน้อง
ครับ
โอ้ย ว่าแม่นวันเด็กเนาะแม่เนาะ
แนะนำน้องเขา
เป็นน้ำผู้แย่เด้อ
แนะนำน้องเขาครับผม
ไป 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 ประมาณแล้ว
ว่าแม่นวันเด็ก
ได้แต่ขนมแม่
มาช่วยอย่างเต็มที่แล้วครับพี่น้อง คุณจะถ่ายรูป เชิญเลยครับ
จะเซลฟี่ด้วย
เอาอีกพอดู
เอา สวัสดีครับ
ของฟังก็
จังไหนจะค่อยได้แต่ขนม จังแม่นว่าหมานครับ